สวัสดีครับเพื่อนๆครับหลังวันสงกรานต์นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะกลับมาอย่างสมบูรณ์กันทุกคนนะครับ ช่วงนี้โควิดก็จะกลับมาระบาดกันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลที่คนรวมตัวกันค่อนข้างเยอะเนาะ อย่างน้อยแหละนะครับช่วงนี้ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองไปเสี่ยงมาแล้วก็ที่บ้านมีผู้หลักผู้ใหญ่อ่าเป็นผู้สูงอายุที่เขามีภูมิคุ้มกันต่ำอะไรเงี้ยนะครับก็อยู่ห่างกันสักพักกันนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับให้เรารู้สึกว่ามันปลอดภัย นะครับค่อยมาเจอเจอกันก็ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้มาพูดเตือนสำหรับ ต้นเดือนหน้านะครับ จะมี การสอบซ่อม สำหรับคนที่สอบไม่ผ่านหรือขาดสอบนะครับของเทอม หนึ่งทับหกห้า แล้วก็ คนที่ลงสัมฤทธิบัตรรุ่นที่หนึ่งสองหนึ่งนะครับ ก็มีการประกาศตารางสอบมาให้แล้วนะครับผม ก็ใส่รหัสนักศึกษาแล้วก็ไปเช็คกันได้เลยนะครับจริงๆก็อัปเดตมาตั้งแต่ช่วงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสามก็คือสิ้นเดือนที่ที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับคนที่เลือกการสอบแบบออนไลน์ไว้นะครับจะมีการทดสอบเสมือนจริงวันอาทิตย์ที่สามสิบเมษายนนะครับ ถ้าใครยังรู้ตัวว่า เรายังไม่เก่งในระบบการสอบก็แนะนำให้เข้าทดสอบเสมือนจริงด้วยนะครับวันสอบจริงๆ จะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับ เพราะว่าบางคนพลาดโอกาสง่ายๆด้วยการที่เราไม่ชำนาญในระบบการสอบแบบออนไลน์นะครับในการเข้าทดสอบ เสมือนจริงเขาก็มีการยืนยันตัวตนก่อนมีเวลาให้ยืนยันตัวตนหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยนะครับแล้วก็ เวลาทดสอบเสมือนจริงก็ประมาณนี้แหละแต่ว่ามันก็จะน้อยกว่า การทดสอบจริงๆนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วทดสอบเสมือนจริงก็แค่ไปแบบ ไปให้อาจารย์เห็นหน้าแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เราอัปโหลดไปพวกรูปถ่ายอะไรเงี้ยมันถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปลองแค่ ติ๊กข้อสอบไม่ใช่ข้อสอบที่เราสอบเป็นรายวิชาไม่ใช่นะครับมันเป็นแค่แบบว่าให้รู้ว่าระบบมันเป็นยังไงเท่านั้นเองนะครับไม่มีการเห็นข้อสอบก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับมันแค่เหมือนการทดลองระบบเฉยๆเท่านั้นเองนะฮะเสร็จสิ้นภายในแค่ไม่สิบไม่ถึงสิบห้านาทีแหละเนาะถ้าหากว่าทุกอย่างมัน ถูกต้องนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับเขาก็มีลิงก์ให้เนี่ย ดับเบิลยู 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 ดอท เว็บโฟร์ ดอท เอส ที ยู โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช Online Exam เขาก็มีข้อมูลเรื่องของการสอบออนไลน์ไว้ให้อยู่นะครับ ก็พิมพ์ไปตามนี้เลยนะฮะ ส่วนคนที่ อยากเปลี่ยนใจนะครับ จากออนไลน์ไปสนาม ความจริงมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเนาะ แต่เพียงว่าออนไลน์ไปสนามมันยังแบบไปสนามที่เราสะดวกแล้วก็ไปขอเข้าห้องสอบเสริมได้นะครับ ในกรณีถ้าหากว่าเราเปลี่ยนใจจากออนไลน์ไปสนามที่เป็นโรงเรียนต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีห้องสอบสำรองไว้อยู่นะครับ เราต้องไปติดต่อก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าบางทีวิชาที่เราสอบเนี่ยเขาอาจจะไม่มีข้อสอบเขาก็ต้องปริ้นข้อสอบมาให้เราทำด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจาก สนามไปออนไลน์อันนี้เขาก็ไม่มีข้อสอบสำรองให้นะครับ ดังนั้นถ้าเลือกแล้วก็พยายาม ไปตามนั้นก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคนที่ขาดสอบซ่อมนะครับ ก็ลงใหม่ทีนึงจะเป็น หนึ่งทับหกหก ไปเลยนะครับ ก็ประมาณช่วงกรกฎาคมนะฮะ สำหรับคนที่สอบซ่อมไม่ผ่านนะครับผม ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่สอบซ่อมนะ สำหรับผมไม่มีสอบ <laughs> วันนี้มาฝากกันแค่นี้แหละนะครับ หลังวันสงกรานต์นะครับผม หลายคนอาจจะยังแบบ อืม ยังขี้เกียจยังไม่อยากไปทำงานอยู่เลยอะไร นะ เอาใจช่วยทุกคนนะครับ เพราะสำหรับผมเองนั้นก็เหมือนทุกวันเป็นวันทำงานแหละ เพราะผมเองก็ดูแลแม่อยู่กับบ้านก็เหมือนทำงานทุกวัน วันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะอุดหนุนกันทางอ้อมนะครับ ก็กดลิงก์ lazada shopee ไปอุดหนุนกันได้นะครับ ไปซื้อของอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมได้เหมือนกันเนาะ ขอตัวก่อนละกัน พบกันใหม่คลิปหน้ากับแชร์ข่าวมสธครับ